เลือกใช้น้ำมันทำอาหารให้เหมือนเรียนมากับโปร ช่วงนี้หลายๆคนอยู่บ้านก็หันมาเข้าครัวทำอาหารกันใช่ไหมล่ะครับ และหนึ่งในเมนูยอดนิยมก็คงจะหนีไม่พ้นพวกเมนูทอดๆทั้งหลาย ซึ่งถ้าเราจะใช้น้ำมันในการทอด จะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำมันประเภทไหน เหมาะกับอาหารอะไร งั้นลองไปเลือกดูกันดีกว่าครับ กับเลือกใช้น้ำมันทำอาหารให้เหมือนเรียนมากับโปร สิ่งแรกที่ควรรู้นะครับ นั่นก็คือ น้ำมันเนี่ยเราแบ่งออกเป็น 2 ชนิดหลักๆ คือ น้ำมันจากสัตว์ และน้ำมันจากพืช น้ำมันจากสัตว์นั้นมีไขมันอิ่มตัวสูง สามารถแข็งตัวหรือเป็นไขได้ง่าย และมีกลิ่นหืนเมื่อทิ้งไว้นานๆ หากรับประทานในปริมาณมาก จะส่งผลให้เกิดคอเลสเตอรอลเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับ ส่วนน้ำมันจากพืชจะประกอบไปด้วยกรดไขมันไม่อิ่มตัว มีสารต้านอนุมูลอิสระ และจะไม่ค่อยเป็นไขแม้อยู่ในที่เย็น ทีนี้เรารู้จักชนิดของน้ำมันประกอบอาหารหลักๆ กันไปแล้ว เรามา upskill กันไปอีกนิดดีกว่าครับ ว่าน้ำมันประกอบอาหารที่เราเห็นแยกย่อยทั่วไปอีกหลายประเภทเนี่ย จริงๆ แล้วมันเหมาะกับการทำอาหารอะไรกันบ้าง ประเภทที่ 1 น้ำมันมะกอก เป็นน้ำมันที่มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวมาก แบ่งหลักๆ ออกเป็น Extra Virgin Olive Oil นิยมนำไปใช้ทำน้ำสลัดและซอสต่างๆ Pure Olive Oil เหมาะกับการใช้ในเมนูผัดแบบเร็วๆ เช่น ผัดผักหรือข้าวผัด Light Olive Oil นิยมนำไปใช้ทอดอาหารที่ทอดนานยิ่งขึ้น เช่น ทอดหมู ไก่ ปลา 2. น้ำมันถั่วเหลือง มีกรดไขมันไม่อิ่มตัวระดับปานกลาง เมื่อผ่านความร้อนอุณหภูมิสูง จะทำให้เกิดสารอนุมูลอิสระได้ง่าย จึงเหมาะกับการปรุงอาหารที่ใช้ความร้อนปานกลาง โดยนิยมนำมาผัดหรือนำมาทำน้ำสลัดและมักการีน 3. น้ำมันเมล็ดทานตะวัน เป็นน้ำมันเนื้อบางเบาไร้กลิ่น ถือว่ามีประโยชน์สูงเลยนะครับ แต่ว่าไม่เป็นที่นิยมเพราะราคาสูง โดยส่วนมากจะนำมาทำอาหารเพื่อสุขภาพและน้ำสลัด 4. น้ำมันรำข้าว มีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระ และป้องกันการเกิดออกซิเดชันที่ทำให้เกิดกลิ่นเหม็นหืน จึงไม่ต้องใส่สารกันหืน โดยนิยมนำมาทำอาหารเพื่อสุขภาพ ผัดและน้ำสลัด 5. น้ำมันปาล์มถือว่าเป็นน้ำมันยอดนิยมเลยก็ว่าได้ เพราะใช้ทำอาหารที่คนไทยชอบทานกัน และมีราคาถูก ใช้ทอดแบบน้ำมันท่วมๆ เช่น ปลาทอด ไก่ทอด แต่มีข้อเสียนะครับ เพราะมีกรดไขมันอิ่มตัวสูง ถ้าทานเยอะๆ จะไม่ดีต่อสุขภาพครับ 6. น้ำมันงา เป็นน้ำมันที่บริสุทธิ์ไม่ผ่านการฟอกสี คงคุณค่าสารอาหารไว้ครบถ้วน เหมาะสำหรับอาหารที่ไม่ต้องใช้ความร้อนสูง นิยมนำมาผัด จี่ และหมัก ซึ่งจะช่วยอาหารมีกลิ่นหอม และสามารถเก็บไว้ได้นานไม่เหม็นหืนครับ 7. น้ำมันคาโนล่า เป็นน้ำมันที่สกัดได้จากเมล็ดของต้นคาโนล่า ซึ่งทำมาเพื่อสุขภาพโดยเฉพาะ นิยมใช้กับการทำเค้ก ขนมปัง ช็อกโกแลต ลูกอม หรือมาการีน 8. น้ำมันหมู นิยมนำมาผัดและทอด แต่จริงๆ แล้วมีกรดไขมันอิ่มตัว และไม่อิ่มตัวเชิงเดี่ยวสูง หากรับประทานในปริมาณมากจะส่งผลให้เกิดคอเลสเตอรอลเพิ่มสูงขึ้นได้นะครับ ซึ่งเป็นตัวร้ายต่อการก่อมะเร็งและโรคหัวใจครับ เอาละครับ ก็ลองนำไปเลือกใช้ทำอาหารให้เหมาะกับอาหารแต่ละประเภทนะครับ แต่ระวังจะ enjoy eating มากเกินไป ระวังเรื่องสุขภาพกันด้วยนะครับ